เขาหูหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะทำลูกตาเก็บไว้ก่อนได้นะคะ อยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ คือเวลาที่เราทำผมเนี่ยเราต้องทำเส้นบางบางเส้นแล้วก็หนาเส้นนะคะจะมันจะไม่ใช่แบบว่า หนาไปทั้งหมดนะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคัพเค้กนะคะ แต่งหน้าน้องยูนิคอร์นนะคะ เป็นคัพเค้กนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ด้วยฟองดองนะคะ น้ำตาลฟองดองนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้นะคะก็คือเป็นคัพเค้กนะคะนี่ก็คือเป็นคัพเค้กกล้วยหอมนะคะ ที่ก้อยเนี่ยอบมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์นะคะอ่ะก็วันนี้เราก็จะทำเป็นน้องหมูนะคะยูนิคอร์นตรงนี้นะแล้วก็อุปกรณ์นะคะก้อยก็จะได้แจ้งไว้แล้วนะสำหรับใครที่ทำตามก็เริ่มกันได้นะคะ ก็จะมี สอง อันที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเป็นฝาเนี่ยค่ะเป็นฝากระปุกนะคะ หรือว่าเป็นฝาอะไรก็ได้นะที่ให้มันใหญ่อันนึงแล้วก็เล็กอันหนึ่งแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่มีก็เอาแก้วนะคะ ใครที่เตรียมจะทำตามเอาแก้วมาเพื่อที่เราจะตัดให้มันเป็นวงกลม ให้มันเป็นรูปวงกลมนะคะ โอเคเนาะก็จะมีคัพเค้กที่อบมาแล้วก็ฟองดอง เราจะใช้ทั้งหมดสี่สีนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเม็ดน้ำตาลนะคะ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะคะ มามาเริ่มกันเลยใครที่ทำงานฟองดองอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แผ่นนวดแล้วก็ไม้คลึงนะคะ เวลาซื้อมันก็จะเป็นเซตแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเป็นสีผงนะคะ ที่เราจะเอามาปัดแก้มน้องนะคะ โอเคมาค่ะ หลังจากที่เราอบคัพเค้กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยเราจะหาที่กดนะคะ ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กแบบนี้นะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มทำเป็นหน้าเลยนะคะ เป็นหน้า วันนี้ก้อยนะคะจะใช้เป็นฟองดอง คือฟองดองเนี่ยมันจะแตกต่างกับกัมเพจนะคะ ซึ่งก้อยได้อธิบายไว้ตอนที่เราไลฟ์ทำดอกไม้นะคะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนาะ วันนี้มันจะค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ นิ่มมากกว่ากัมเพจนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกัมเพจมันก็จะแบบแข็งเซตตัวได้เร็วนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก้อยจะบอก trick ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าแผ่นรองเนี่ยมันเป็นซิลิโคนใช่ไหม คือซิลิโคนเนี่ยค่ะ มันจะดูดฝุ่นเข้ามาเนี่ยได้ง่ายมากนะคะ เราวางไว้ในห้องเนี่ยฝุ่นก็จะจับได้ง่ายนะ คือเทคนิควิธีการ clean นะคะ เราก็จะแบ่งเอาฟองดองนะคะออกมานะคะ แล้วก็ แทบแทบแทบลงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะคลีนเอาเศษผงนะคะ เศษฝุ่นต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะติดออกมา อันนี้ก็จะเป็นฟองดอง อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาคลึงนะคะ วิธีการคลึงอย่างที่ก้อยบอกเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นฟองดองเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบชื้นนะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับลินนะคะ ถ้าเกิดเป็นฟองดองนะ มันจะไม่ได้เซ็ตตัวแบบแห้งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจับจับแบบนี้ค่ะ มันชื้นมากเลยเนี่ย จับแล้วแบบติดเหนียวมือนะคะ เราจะวางไว้ก่อน เดี๋ยวก้อยบอกวิธีแก้นะ ถ้าสมมุติว่ามันชื้น พอดีว่ามีน้องถามเข้ามานะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันชื้นเนี่ยค่ะ จับแล้วปั้นไม่ได้เลยทำยังไงคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอากำเพจนะคะ ผสมกับฟองดองเลยนะ ผสมในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ กำเพจครึ่งหนึ่งฟองดองครึ่งหนึ่งนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบเซตตัวได้ดีกว่า เห็นไหม ไม่ได้ชื้นอะไรเลย อันนี้จะดีมากนะคะ แบบนี้นะเนี่ยค่ะ เวลาที่คลึงก็วางตรงกลางนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปข้างบน จะคลึงให้แบบบางๆนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นตัวสีชมพูตรงนี้นะคะ เห็นไหมโอเคนะ อันนี้นะคะเราก็จะคลึงไว้ก่อนแล้วก็พักไว้ วันนี้อยู่ที่หน้าน้องหมูของเราเนี่ยค่ะ มันมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำเนี่ยค่ะ ให้เราผสมสีมาไว้เลยนะ นี่อันนี้ก้อยก็ผสมสีมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะ แนะนำทำในห้องแอร์นะคะ เวลาที่เราจะทำงานฟองดองเนาะ มันจะได้แบบทำได้ง่ายๆนะคะ โอเคนะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ฝาฝาตัวนี้มันมาจากตัวนี้นะคะ เป็นกระปุก ซึ่งก้อยก็จะเอาตัวฝาเนี่ยค่ะ มากดลงไป ใครที่ไม่มีให้ใช้แก้วนะคะ ให้ใช้แก้วแล้วก็ กดลงไปแบบนี้เลยนะ โอเคเนี่ยค่ะ เราก็กดลงไปเลย วิธีการกดนะคะ อย่างที่ก้อยบอกเทคนิคก็คือเราต้องกดให้ขาดทีเดียวเลยนะคะ แบบนี้ โอเคนะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราย้ายงานฟองดองเนี่ย ทุกครั้งต้องใช้มีดนะคะ ทำแบบนี้นะ นี่ค่ะ ใช้มีดปุ๊บ แบบนี้นะคะ เราก็จะวางไว้ก่อน ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช้แล้ว แล้วก็เก็บแล้วก็แรปไว้นะคะ แรปแบบหลายๆชั้นเลยนะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บไว้ในแก้วปุ๊บ ต่อไปเราก็จะทำตัวนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหน้านะ ตะกี้นะคะ เราใช้ฝากดออกมา แล้วเราก็จะกดอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ กดลงไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้กดให้มันเป็นหน้าเป็นตัวสีชมพูนะคะ กดลงไปแรงๆ แล้วก็ให้มันขาดออกมาเลยแบบนี้ นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้หน้าแบบนี้เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาคลุมเลย วิธีย้ายฟองดองทำยังไงคะ เราก็ใช้มีดมากแล้วก็คลุมลงไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะบอกทริคอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ลูกค้ากินหรือหรือว่าเรา ทำเป็นของขวัญให้ลูกให้อะไรเนี่ยค่ะ เวลาที่กินเนี่ยเขาก็จะได้กินแค่ตัวน้ำตาลฟองดองแล้วก็ตัวเค้กใช่ไหมคะซึ่งมันไม่อร่อยนะคะ อย่างฟองดองเนี่ยมันก็จะมีรสหวานไปอย่างเดียวเนาะไม่ได้อร่อยนะคะ เทคนิคก็คือให้เราเนี่ยค่ะเจาะรูนะคะ เราใช้หัวบีบเนี่ยเจาะรูลงไป แล้วก็เติมครีมลงไปค่ะ ครีมที่อร่อยนั่นก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ เติมครีมช็อกโกแลตลงไปนะคะ เวลาที่เรากินเนี่ยค่ะ เราตัดกินเราก็จะได้กินครีมด้วย แล้วก็ได้กินตัวเค้กด้วยนะคะ โอเค เราก็คุมเลยนะคะ คุมเลยคุมเลยค่ะ แต่งทรงนะคะ จัดทรงไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ วางลงไปเลยค่ะ เวลาที่เราจะติดนะคะ ให้เราดูว่าด้านไหนที่มันไม่เนียบนะคะ เราก็จะปกปิดด้านนั้นไป ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปเลย แล้วเรานะคะจะใช้น้ำนะคะ เป็นตัวยึดนิดเดียวนะคะ แบบนี้นะ ส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาทำส่วนที่มันยากที่สุดหูนั่นเองนะคะ ส่วนหูเนี่ยเราจะใช้สีขาวกับสีชมพู วิธีเก็บฟองดองให้เก็บอยู่ในโถแบบนี้นะคะ กระปุกนะคะ ส่วนที่ยากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหูนะคะ เพราะว่าหูเนี่ยมันจะมีอยู่สอง layer เราจะใช้สีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ ตรงกลาง ตรงนี้เราก็เอาฟองดองเนี่ยค่ะออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะคลึงก็ได้นะ นี่ให้มันบางๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องบางมากนะ เดี๋ยวมันจะไม่เซ็ตตัวนะคะ เราจะใช้มีดของเราเนี่ยค่ะ ตัดนะคะ เวลาที่ตัดอย่างที่ก้อยบอกเนี่ยห้ามแบบ ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆ ตัดออกมานะคะ ตอนแรกนะ เราก็จะตัด สีขาวก่อน อะ ตัดก็คือเป็นสามเหลี่ยมธรรมดานะคะ แบบนี้นะ เป็นสามเหลี่ยมธรรมดาปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค สามเหลี่ยมธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ มาวางทับข้างบนนะคะ พอเราได้สามเหลี่ยมเนี่ยที่มันซ้อนกันนะคะ เราก็ย้ายขึ้นมาเนี่ยค่ะ ใช้มีดตลอดนะคะสำหรับเวลาที่เราจะย้ายเนาะแล้วเราก็พับเข้าไปนะคะอ่าเนื่องจากฟองดองเนี่ยมันแบบมันนิ่มเนี่ยค่ะ มองเห็นเนาะพับเข้าไปแค่นี้เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะติดเราใช้น้ำเป็นตัวยึด โอเคนะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาออกมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะหนึ่งก้อยก็จะวางไว้ตรงนี้ เราก็จะได้หูที่เรียบร้อยแล้ววางอยู่ จากนั้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ที่มันยากรองลงมานั่นก็คือเขา เราก็จะใช้เป็นสีขาวเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีสีทองนะคะ คือสีทองเนี่ยมันก็คือเป็นสีผงสำหรับงานฟองดองงานคุกกี้นะคะ เป็นสีผงสำหรับกินได้นะเราจะทำแบบนี้ค่ะ เราจะกลิ้งตัวฟองดองเนี่ยคลึงไปพร้อมกับสีเลยนะคะ เราเอาสีทองออกมาปุ๊บ คือสีทองเนี่ยใช้งานได้นานมาก อันนี้น่าจะปีกว่าแล้วนะคะ แล้วเราก็คลึงไว้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะก็จะทำแบบ เราก็คลึงไปเลยจ้าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันแบบมันเนียนมาก มันแบบดีมากเลยนะคะ คลึงไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็ พับเข้ามาแบบนี้นะ พับเข้ามาปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็ไขว้กันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ค่อยๆทำตามนะคะ ปึ๊บหมุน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 แบบนี้นะคะแล้วก็ปั้นนะคะหมุนหมุนให้มันแบบเป็น เจ ดี ขึ้นมานะคะแบบนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะตัด แล้วก็วางไว้โอเคเราก็จะได้เขาแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะครึ่งครึ่งนะคะปลายให้ปลายเนี่ยแหลมแหลมไปเลยแล้วก็ม้วนนะคะอันนี้คือฟองดองนะฟองเห็นไหมคะฟองดองมันก็จะย้วยแบบนี้นะคะสีขาวคือฟองดองส่วนสีอื่นๆคือกัมเพจนะคะโอเคนะก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ตัดค่ะ ปึ๊บ แล้วก็พักไว้นะคะอ่ะสีขาวเดี๋ยวเราก็ทำอีกเส้นหนึ่งให้มันบางๆนะคะคือเวลาที่เราทำผมเนี่ยเราต้องทำเส้นบางบางเส้นแล้วก็หนาเส้นนะคะจะมันจะไม่ใช่แบบว่า หนาไปทั้งหมดนะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะส่วนสีดำเนี่ยก็คือแบ่งมาเล็กน้อยแล้วก็ทำเป็นกลมๆวันนี้ของก้อยมีสีดำไว้แล้วตรงนี้นะคะผสมสีสีดำแล้วก็คลึงเป็นกลมๆแบบนี้นะคะมีสีดำมาแล้วเพื่อที่จะทำเป็นลูกกระตาอ่ะตัวหน้าเนี่ยค่ะก็จะมีแบบแก้มนะคะเราจะมาปัดแก้มน้องเนี่ยค่ะโดยที่สีผงเนี่ยสีชมพูแล้วก็พู่กันนะคะปึ๊บเนี่ยค่ะเวลาที่จะปัดแก้มนะคะให้ใช้พู่กันที่มันนิ่มๆนะคะอ่อนๆแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆวนไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูในตำแหน่งของลูกกระตานะคะแล้วเราก็เนี่ยค่ะลงไปเลยปุ๊บเราจะใช้ตัวปลายของพู่กันนะคะลูกกระตาแบบนี้แล้วก็น้ำเนี่ยค่ะลงไปเพื่อที่จะติด เอาสีดำเนี่ยค่ะลงไปสีดำเนี่ยก็คือฟองดองสีดำผสมสีดำแล้วก็ทำเป็นเม็ดๆนะคะจะได้ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะติดตัวเขาเลยทันทีนะคะเริ่มแรกเลยแล้วก็จะติดเขาเลยแตะน้ำนะคะเวลาที่เราทำงานฟองดองหรือกำเพชรเนี่ยให้ใช้แค่น้ำอย่างเดียวพอนะคะแล้วก็ติดเข้าไปเลยติดเขาเข้าไปประมาณนี้นะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมเวลาที่เราติดลงไปแล้วเนี่ยค่ะทำเขามาแล้วนะคะแล้วก็วางพักไว้ให้มันเซ็ตตัวแล้วก็ใช้น้ำติดลงไปแบบนี้แล้วจากนั้นเราก็จะมาเริ่มตกแต่งส่วนของผมนะคะก้อยก็จะวางตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามันยาวใช่ไหมแบบนี้นะลองดูนะคะแล้วก็ตัดออกปุ๊บ อ่าเราก็ใช้น้ำนะคะเป็นกาวยึดใช้แค่น้ำพอนะแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะดูอีกสีต่อไปแบบนี้นะคะแล้วก็โค้งมาแบบนี้แล้วก็ใช้น้ำค่ะยึดเหมือนเดิมแล้วก็ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำเนี่ยแปะเลยแล้วก็แปะผมเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะคะ เราจะมาดูเรื่องของจมูกอ่ะประมาณนี้นะคะ คือจมูกเนี่ยเราก็จะใช้เหมือนเดิมค่ะ คือทำเทคนิคเหมือนตาเลยนะคะ คือจะใช้ตัวปลายของพู่กันเนี่ยค่ะ ลงไปนะคะ มันจะไม่ใช่ลักษณะที่จิ้มลงไปตรงๆนะคะ เราก็จะจิ้มแบบลายนอนแบบนี้ เราก็จะได้น้องหมูยูนิคอร์นหน้าน้องหมูนะคะ ก็จะมีเม็ดไข่มุกเนี่ยค่ะ เวลาที่เราติดพวกเม็ดไข่มุก แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยค่ะ แตะๆลงไป ตรงนี้ตรงหน้าฟองดองเลยนะคะ แล้วเราก็เอาเม็ดไข่มุกของเราเนี่ยค่ะ วางลงไปแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ขัดหู ตัวหูเนี่ย นี่มันก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ หลังจากที่เราวางไว้นานมากแล้ว ยึดด้วยน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แปะหูได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าวิธีเก็บรักษาก็อย่างที่บอกนะคะ ทบทวนก็คือเราสามารถที่จะใส่กล่องคัพเค้กนะคะ ใส่กล่องหรือว่ากล่องเค้กกล่องคัพเค้กเนี่ยค่ะ แช่ในตู้เย็นไว้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเอามาวางไว้ข้างนอกเนี่ยค่ะ มันก็จะแฉะเป็นเรื่องปกติ แล้วเดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็จะเซ็ตตัวแห้งแบบนี้เองนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ มันสามารถอยู่ได้กี่วัน คือตัวน้ำตาลเนี่ยค่ะ มันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยบอกทริคว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำไว้ก่อน พวกผม เขาหูหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ ทำลูกตา เก็บไว้ก่อนได้นะคะ อยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ มันก็จะแข็งแห้งแบบแห้งแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือแห้งแล้วนะ เนี่ยค่ะ เค้กมันก็อยู่ได้ สามวัน ห้าวันนะคะ แล้วแต่ครีมที่เราใส่ไป อย่างเช่น พวกผลไม้หรือว่าอะไร ตัวเค้กก็อยู่ได้ สามวัน ห้าวันปกติเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตกแต่งทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็คือให้อิงจากตัวเค้กนะคะ ก็คือเค้กกับครีมที่ใส่รวมกันแล้วก็อยู่ได้ ห้าวันนะคะ สามถึงห้า วันก็แล้วแต่ว่ารสชาติอะไรอย่างที่ก้อยบอกไปนะคะ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.